วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สี่ สิงหาคม สองห้าหกแปด นะ ก็มีภารกิจเรื่องของการประชุม SMART Patrol ประจำเดือนของเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาสอยดาวครับ ไปสอยดาวเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เดี๋ยวไปเข้าแถวกัน ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวลองให้เจ้าบอลนะลองเรียกดูนะครับ เริ่มให้เจ้าหน้าที่เราฝึกการเรียกแถวขึ้นมาเองนะ ไม่ต้องรอหัวหน้า ไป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 แล้ว ปิดปิดปิดหน่อย จำได้อยู่เนาะ เออ เดี๋ยวหัวหน้าจะถ่ายทอดให้ อ่า สาธิตให้ดูก่อนนะ ชุด สายตัวจนกลางจะเป่า ชุดที่สอง ยาวสามสั้นหนึ่ง นี่ชุดที่สองเพื่อมาสง่างาม เออแล้วก็วิ่งอย่างนี้ใช่ไหม แต่ทุกวันนี้เราขานกันไหม ไม่ขานอาดันเพื่อเตรียม เตรียม อ่านี่ เอาแบบคอนเทนต์คอนเทนต์ลงโทษ อันนี้คอนเทนต์ลงโทษเบาๆอ่าอ่าใครใครใครไหลมีปัญหาลุกขึ้น อ่าใครไหลมีปัญหาไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่กับที่ก็ได้อยู่กับที่อยู่กับที่อยู่กับที่ไม่เป็นไร เอาห้าครั้ง ห้าครั้ง ปฏิบัติ ลุก ขอบคุณครับ อ่ะทีนี้ที่อยู่อยู่ในท่าตรงนะ ส้นเท้าชี้ แก้ไขเป็นหน้ากระดานแถวเดียว เฮ้ เอามั่วแล้วมั่วแล้วดันมือเตรียม เตรียมเตรียมเตรียม เดี๋ยวเดี๋ยวรอปฏิบัติ สอนไป สี่ ห้า เอาลุก ผมครับ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ให้เพื่อนก็กระโดดแค่นั้นแหละ เท้าเนี้ยผมเน้นเรื่องนี้ดีกว่า นะต่อไปจะใช้ระบบนี้ถ้ามันเป๊ะทุกคนมันจะดูแบบเข้มแข็งดีมากหมดแถวอึ้ม ลุกแถว อ่าจิงเท่เนี่ยกำลังดี หนึ่ง สอง เออ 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 ห้าวิพอเอาปึ๊บ อ่าพออึ๊บอยู่นิ่งเลยมันแถวไม่ตรงไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะสั่งอึ๊บอีกรอบนึง อึ๊บ อ่า อ่ากระโดดกระโดดสามทีพอไม่ต้องไม่ต้อง เอ้ยพัก อืม เห็นไหม มันเริ่มดีขึ้นเห็นไหมพอสั่งเป็นคือแถวหน้าครับ ที่จะบอกว่าแถวหน้า แต่นิ้วไม่ต้องขัดขึ้นอย่างนี้นะนิ้วเอาแค่ รวบลงมาเนี่ยนิ้วนิ้วหัวมือขัดกันไว้มือก็กำ เบาๆนะ นับทั้งแถวนับ
หนึ่งสองสาม
สี่ห้า
หกเจ็ด
แปดเก้า
สิบ
เอ็ดนับ
หนึ่ง
สอง
สาม
นับแถวแรกพอพี่
ห้า
หกเจ็ด
แปดเก้า
สิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่
หยุด ขาดสองขาดสองนายครับ
ขาดสองนายครับ
ยกอกอึ๊บต้องสะบัดหน้านะทุกครั้งจะมีคนสั่ง แต่ถ้าผู้สั่งไม่ได้สั่ง ท่าที่จะต้องยกอกทุกครั้งคือท่าตรง สมมติหัวหน้าบอกว่าตามระเบียบพัก แถวตรง เขาหมดแถว ตรง อ่าไม่มีใครยกอกนั่นมือเราเตรียม มือลอยนี่ ห้าครั้ง
ห้าครั้ง
ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สามสี่ห้า
ลุก เอาใหม่ขอดูใหม่การยกอกของแถวแล้ว กำลังพล เลิกแถว อ่าโอเคเยี่ยม ไปนะครับสำหรับ การซักซ้อมเจ้าหน้าที่นะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดระเบียบแถวแบบใหม่ที่เราได้ฝึกมานะครับ จะมีทั้งกระโดดด้วยแล้วก็มีการยกอกด้วยไปเดี๋ยวเราเข้าประชุมเลย ตามได้ว่าเนี่ยที่เราขึ้นจออยู่ ตอนนี้ระบบ อี พี อี พี เมื่อก่อนนี้
อธิบายไปเลยอธิบายไปเรื่อยๆเลยพี่ผมจะ วันวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบอ่ะ แก่งของแมวเขาไปเดินแล้วเขาเจอตรงนี้
ครับ
วันวัน
พบต้นไทรหนึ่งต้น
หนึ่งสามหนึ่งครับ
สองร้อยเก้าสิบแปดนะครับ
เช้า
เวลาต่อมาก็เจอ
แล้วก็ เช้าออกเดินก็
ไฟที่สี่สิบสอง
เกิดอะไรขึ้นแล้วก็หงายท้องลงไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นเส้นเป็นเอ็นเขาเขาจะงออย่างนี้
นะ ก็ พูดถึงแม็กด้วยแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับขอชื่นชมอ่ะตบมือให้ตัวเอง ต่อไปก็น่าจะเป็นเรื่องสำคัญทีนี้เรามาดู ก็ได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวถือไปถ่ายรูปที่ตรงหน้าป้ายใหญ่กันโอเคเนาะอ่ะไปตรงนี้รับไหนครับพวกเรารับไปเดี๋ยว
ไปหน้าป้ายครับ
อืม เยี่ยม ครับเสร็จสิ้นไปนะครับสำหรับการประชุม แล้วก็มอบของ ประจำเดือนนะประชุมทุกครั้งก็มอบกันทุกครั้งนี่แหละนะครับข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋องกาแฟ ก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่เราเองนะครับไปเดี๋ยวเราก็ไปดูงานที่สำนักงานต่อ โอเค ครับ แล้วก็รับไอตัวซอฟต์เวลไปด้วยแรงมือไปด้วยน้ำมันเครื่องด้วยไม่ใช่อันนี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวให้เดินทางไปก่อน เออว่าว่าจะมีน้ำมันเครื่องไปขอบิลออกมาว่ามันเท่าไหร่เท่าไหร่สองร้อยสามร้อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมเพิ่มไปได้ ไม่เป็นไรเติมเติมก่อนไป
ร้านเราจะโคตรเจ็ดสิบไร่นะ
เขียนขอบิลเงินสดอะแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาจ่ายให้